สวนได้ปะ ไม่เป็นไรถอยเลยถอยเลย
มันไม่มี skill อะเพื่อนมันแบบมันมันแบบ no แบบ no nothing nothing not nothing nothing behind me อะ
คือถ้าลูลูไม่อันตีกูว่ากูฆ่าได้อะ
กูไปรับเมฆ
ไม่มีใครตามกูมา
อืม
เอางี้ขยายกูขับรถไปกด กดโอนเงินมาให้กูตอนนี้เลย
<laughs>
มันกดแล้วหนึ่งอ่ะกดโอนเงินมาเลยกดโอนเงินมาคนละครึ่งเอ้ยเอางี้เดี๋ยวกูออกห้าเปอร์เซ็นต์ทุ่มกูออกเก้าสิบห้า
โอนไปคนละ
คนละครึ่ง
แม่งครึ่งยังไงวะ ป่ามันตัวอะไรวะ
ป่าเป็นป๊อปปี้
ห่วย
บันหนงสกิ
ไหวปะวะมันไหวปะวะ
เหี้ย วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
ไม่มีแฟดแล้วไม่มีสเปลไม่มีส้นตีนอะไรทั้งนั้นพวกเนี้ย
สวยเมฆ ไม่ถึงวะ
ตัวไหนแฟดอ่ะ
เอาจากครึ่งหลอดได้ไหม กูไม่ดันกูไม่ดัน
ไหนฟ้าตับวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ตายไหม
ไม่ตาย
ป๊อปปี้
ไม่มีคิว
ถ้ากู
ไม่มี
กูโดดได้กูโดดได้ โหไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยอีอี
นี่เพื่อนกูก็โดดได้นี่
ล็อก
อีอีสวย
โอ้โหเมนจัด
ยังก่อนน้องชาย
มัดเจน
เฮ้ย
อืม
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
อันนี้ที่เอาแล้วไง
เอาแล้วเอาแล้วมา
เอาแล้วมึง
เอาแล้วไง
แล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่ง
welcome welcome เลย welcome to gay เลย
<laughs> มา แล้ว welcome ที เอช เลย welcome ที เอช
อืม
จะป่วนทำไมวะ
อืมเฮ้ยเลนกลางลงล่างเลนกลางลงล่าง
ไม่เบื่อหรือตีน้อยนะ
ลิงอยู่ไปลิงอยู่ลิงอยู่
ลังหยุดลังหยุด
มาทำไมวะกู
ทุกคนเหรอ
อ๋อมันพุ่งติดแต่ว่าเมื่อกี้
มีวอร์ดมีวอร์ด
เฮีย
ลิงแวนลิงแวนพีทเดี๋ยวกูออกสปิริตวิเศษชิ้นสองโอเคปะ
น่าจะมันอยากจะพุ่งตรงนี้
ป๊อปปี้อยู่นี่วะ
ได้
จริงเหรอวะได้จริงเหรอ
อะไรนะ
สปิริตวิเศษ
ภูฟ้ามาปะ
สปิริตวิเศษ
ให้กูไปปะให้กูไปไหม
เอาแบบพิเศษได้ปะใส่ไข่
เดี๋ยวมานะอ้วนนะ
ครับ
เอา
ดีนะไม่โดดเฮีย
กูไปนะคาตาคาตาก็ไป
ถ้ากูโดดเมื่อกี้กูอาจจะตายก็ได้
ไหนบอกไปนอนนอนไม่จริงนี่หว่า
ให้บอลเลย บอลจัดการเองเลย
อยู่ไหนอะ
กลับละ
เฮ้ย
เออนั่นแหละนอนไม่จริง
มันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้ว
มันลิงมึงตายปะ
จะตายเมียนติ
เฮ้ยมึงเห็นป๊อปปี้ปะเนี่ย
สวยเลย
มับ
เรียบร้อย
แฟด แฟดโกด
เลนกลางหายนะ
มาเยอะจังอะ
ฟ้าระวังนะหายหาย
อุ้ยโอ้โหกูกูน่าจะเก็บ combo skill ไว้ว่ะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ไม่มีวะ
หายไปเลยที่เลนกลาง
คาตามาคาตาอยู่นี่คาตาอยู่นี่
เฮ้ย
สัตว์มันโดนมันโดดได้ไงอ่ะกูใบ้มันไม่ใช่เหรอ
สวยโอ้โห
ได้อยู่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 ไอ้ดีไอ้
กูกำลังไป
quadra kill quadra kill ปันมา quadra kill
โอเคโอเค โดนโดนโดนจาก อ่ะเชี่ยกบไอ้เชี่ยกบโง่
เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ยชุบหายแล้วยื้อไว้ได้ป่ะยื้อไว้ได้ป่ะกูพีมาแล้ว
เอาอะไรอ่ะ หนึ่ง
เฮ้ยกูว่าไอ้ป๊อปปี้เฮียนว่าป๊อปปี้เฮียน
เว็บ ขอเลือดน้อยกว่านี้เออพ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 อกูวิ่งเร็วกูวิ่งเร็ว
เว้ยเว้ยอ้าว
ไม่กล้าไปอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่ไหนอะ
อุ้ยยุงมดจะกัดเลยนักหนาวะ
โดน ไม่โดนวะ
อยู่นี่
ว่างไม่ไปหางานทำว่ามาขโมยเลือดกูใหม่
มันไม่ถึง
เมื่อกี้มันปล่อยลิฟต์เหรอวะทำไมมันได้เพจไปเยอะจังอะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยตอนเนี้ยเสียงฝนดังมาก
ฮะ
เอ้า
กูปามั่วๆโดนเฉย หรือว่ากูเห็นเป็นเส้นแล้วเมื่อกี้
อย่างนี้เขามีโปรแฮกแมปแล้วเหรอ
ป๊อปปี้อยู่นี่นะพี่ฟัง
ไม่น่าแฟดเลยน่าจะปล่อยตายกู
น่าจะเอามังกรว่ะ มาได้ปะเพื่อน
ยังไป แฟช ร้อยหกสิบวิ
โอ้ยผีตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่น่าได้แล้ว
มันโดดโคตรไกล
ปล่อยเลยก็ได้มั้ง
เฮ้ย
อ่ะ
ได้อยู่นะเวฟถ้ากูปาโดน
เอาคิวไปเอาคิวไปเอาคิวไป สี่ โดนตายปะ มันติไปยังวะลูลูอ่ะ
ไม่มีโดดอ่ะ
ยัง
อ่า
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ตัวจับจับตัวช้า
ล็อกขา ไม่โดน
โดนเฮ้ย
พูดไปงั้นอะ คาตาไม่มีท่าทีจะสวนเลยได้นะอย่างเงี้ย
อะไรไป
โดดไม่ถึงไอ้เหี้ยโดนสโล อุ้ยแรงจัด
โอ้ไม่ตายว่ะ โฟโต้สักที
หนูเนียน
เฮ้ยเร็ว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 
ดันปะ
มาเลย มีตีละ สลีปมัน
ยังอยู่วะน่ะ
ทีเดียวไม่ เชี่ยวิ่งอย่างไวเลย
Not nothing nothing behind me อ่ะ
คือถ้าลูลูไม่อันตีกูว่ากูฆ่าได้อะ
ไปรับไอ้เมฆ
ไม่มีใครตามกูมา
งั้น หนูอยู่ไหนอะหนูหนู
ไม่รู้อ่ะแถวนี้แหละ น่าจะอยู่ในป้อม ตรงนี้
เฮ้ยแล้วไง มันจะยิงมันจะมึงว่ามันจะบินมายิงกูไหม
ไม่หรอกมั้ง
บินเลยเหรอวะ ทำอะไรให้ใครก่อน
ไม่ใส่
ไอ้เหี้ยป๊อปปี้แม่งแฟดเลยสัส ดักก่อนไหมดักไหมดักไหม
หนู น่าสนใจ
ดัดจักรไปดัดจักรดัดจักร
นี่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  ล็อกขาหนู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 
เฮ้ยโอ้โหมันแตกไม่ทั้นเฮ้ยออนออน
โอ
เอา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 
ไอเมฆโดน
เอา สวย
ไอ้เหี้ยคาตาโดนใบจบเลย
เฮ้ยทำไมมันไม่
ล็อกขา
หลับหลับหลับโดน
ไม่โดน
ไปไหนวะ อ้าว
โอ้ยในนี้มีคนในนี้มีคน
ร้อยกูโดนส่งกลับสุพรรณ
ไอ้ภูฟ้าไปเอาดิฟตัวตอนไหนวะ ระวังหนูนะเพื่อน
ไม่ใช่เอเปกมีเหรอ
คนละหนูไอ้เหี้ยล็อกขาสวย ไซเบอร์เอ็มเข้าสิงไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> สวยคุ้มเลยเฮ้ยหนู มันกดโกดด้วยไอ้เหี้ยกูสวนกูสวนกูสวนแน่กูสวนแน่กูบอกเลย
มันเอาจริงนะหนูหนูเอาจริง เฮ้ยเออภูฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
อ้าวเฮีย
ไอ้
เพื่อนกูเอาจริงนะกูเอาจริงนะกูเอาจริง
เหี้ย
มันเหี้ย
นะ กูก็นึกว่าเพื่อนกูจะเอาจริงด้วย
แม่งคนหลง
เอางี้เอางี้กูมีใส่อีกทีหนึ่งเฮ้ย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 
ตายอยู่ดีเฮีย
เฮ้ยโอ้โหมีด ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเอาจริงนะ
โอ้
กูไม่น่ากลับไปเลย
ย ไหลคาตาไหล เรียบร้อย
โหโหโห
สัตว์กลับสักตัวดิ หนูกลับละ
หนูได้กูได้หนู
หนูได้คือมันไม่ได้กลับหรอ
โอ้โหคาตา
เออไม่ได้กลับหรือกลับวะ
อู้สวยเพื่อน ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ไอ้ปอนเอาดิ
หลับโดนกูหลับโดน
สวย
ไม่มีเลือดว่ะ
ได้ได้สวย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 
อ่ะคุณมีตายแล้ว
แม่งลอยมาจากดาวอังคาร
สามวิสามวิ
กูมากูมาภูกูมา
หนูมาเฮีย
หนูมาแล้วหนูอยู่นี่อยู่หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ปอนปอนหนูอยู่นี่
ไม่เป็นไรกูมีเอ็กซอร์กูมีเอ็กซอร์กูมีเอ็กซอร์
นี่เพิ่งหลอดอ่ะ
ขอหนูขอเจอหนูกูเอ็กซอร์ให้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่แถวนี้
กูมี
ไอ้ภูต่อเลย
อยู่แถวนี้แถวบอมแถวบอมมันอะ
กูมีเขาเหมือนกัน
ระวังนะน่าน่าจะนี่ไงนี่ไงเออนั่นนั่นนั่น
ไอ้หนูนี่ไง
นู่นอยู่หลังป้อม ไม่อันติเลยวะ
อืม
อันติไหมวะ
โหไม่ถึงไอ้เหี้ย
โอ้โหนิดเดียว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อุ้ย
ไปทันไหมเนี่ย
เฮ้ย หลับโดนตัวนี้
หนูฟรี
ตาตัวนี้สวย
หนูฟรีจัดเลย
ถอยเลยถอยเลย
อ่ะ
เออเยอะแม่
สวยสวยสวย
โอ้ยโอ้ย อะไรวะโยนยิงสามทีตายเลย
ตายเอ้ยเชี่ยไม่ตาย
หืมโดดไม่ถึง
ไอ้เชี่ย เมื่อกี้สัตว์ถ้าเบิร์ดป๊อปปี้ตายก่อนแม่งจะเด้ง
ถึง
กูไม่ตาย
หนูมันได้โล่ไหม
เนี่ยมันเป็นลูลูอะเพื่อน
โดนด้วยนะ เอ้า
อันตีอันยังใหญ่เลยอันตี
เฮ้ยเอาดิเอาดิสวนเลยเฮ้ยข้างหลัง
มีคนมามีคนมา
สวนสวนสวน
มีคนมา
มีคนมา
สวนสวนเอาได้เอาได้เอาได้เอาเอาตัวหลังนี่
อันนี้เอาหน่อยเอาหน่อยยิงหน่อยพี่
สวยเพื่อน หนูฟรีอีกแล้วปะเนี่ยหนูอยู่ไหนอะ เฮ้ยหนูตายแล้วภูฟ้าสวยเพื่อน
ปอฆ่าแล้วกูฆ่าแล้ว
ปอนไม่ตายปอนไม่ตายปอนไม่ตาย
สวยมาก
จีจีเลยจีจีเลยอย่างงี้ตัดเขียนเลย
ไอปอนไม่ตายนะไอปอนไม่ตายนะ
เฮ้ยให้กูได้ตีคีปหน่อยไอ้เหี้ย
จริงจริง เรื่องกูเด้งจากไหนวะ
จบได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
เล่นตามใหม่
ไอ้เหี้ยหนูแม่งโดนโดนไฮด้ากูแล้วเห็น
เลือดกูหายไปไหนวะกูจำได้กูไม่ได้โดน damage เนี่ย
อยู่ที่กูเอง กูส่งไม้ต่อไงมึงส่งไม้ต่อให้กูไงจำไม่ได้หรอ
ที่แม่งส่งไม้ต่อ
ทันปะวะ
สาม
หนูเกิดอะ
หมูหนูไม่เกิด
สิบห้าวิ
หนูยาวยาว น่าจะได้แล้วป้อมนี่ โอเคจบแล้ว
จบเลยเนี่ย
เอ้ยชนะว่ะ
เกิดไงกูบอกแล้ว เกิดแค่ไหนยังไงมันก็ไม่ไหวกับไอ้ภูฟ้าหรอก